ต้มปลากดนะครับ ต้มบ้านๆ นะครับ ต้มเมียงๆ นะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็จากคลิปไปจอมไอ้ป๋าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปไอ้ป๋าบ่กินนะครับ หมดเม็ดตะกั่วไป 4-5 เม็ดก็เลยยั้งตกนะครับ แค่ได้ปาไปแอ่วธรรมชาตินะครับ ไปดูธรรมชาติ ดูน้ำเจ้าพระยานะครับ ก็อันนี้ก็มาบ่ายๆ แล้วนะครับ จะบ่าย 3 โมงนะครับ จะแวะมาแอ่วไอ้จอมปลากดนะครับ อันนี้ก็หมายประตูน้ำนะครับ ที่เคยมาจอมนะครับ แต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ <laughs> ดูแล้วมาจอมหาจะบ่ได้นะครับ นะครับ ประตูน้ำแล้วแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับน้ำในคลองมันน้อยนะครับ น้ำไหลนิ่งมากเลยนะครับ ถ้าน้ำนิ่งๆ ที่ปลากดบ่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าจะได้นี่ก็ต้องใช้เคาะนะครับ เคาะน้ำนะครับ ต้องตีน้ำมันจะกินนะครับ แต่ถ้าตกธรรมดาที่บ่ค่อยกินนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เป็นที่จอมปูจอมปลานะครับ อันนี้ก็สุดปุ้นนะครับ สุดขึ้นแม่น้ำไปเลยนะครับ ครับ ของในน้ำครับ มาลุ้นเขาก่อนนะครับ มันจะได้บ่ได้นะครับ ครับ มารอติดตามรับชมนะครับ ถ้าบ่ได้เดี๋ยวจะขึ้นไปต้นน้ำเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่ขึ้นไปทางบนปุ้นมานะครับ น้ำบ่มีนะครับ น้ำกลายเป็นน้ำใสหมดแล้วนะครับ บ่มีน้ำขุ่นเลยนะครับ แต่ขนาดเปิดน้ำไล่น้ำออกไปก่อนนะครับ เพื่อไอ้ฮับน้ำทางเหนือนะครับ แต่นี่น้ำก็เลยแห้งหมดนะครับ ไปทางไหนก็บ่มีตี้ตกนะครับ น้ำแห้ง ก็เลยกลับมาตี้เก่าใกล้ๆ บ้านเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นหาสักกำกันนะครับ มันจะได้สักแต้มสองแต้มกันนะครับ วันนี้บ่หมานนะครับ บ่ว่ากันนะครับ ของในน้ำนะครับ ของธรรมชาตินะครับ มีได้มีบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผ่อหมายเก่านี่ก่อนนะครับ ว่าจะมีตั๋วกันนะครับ อันนี้น้ำแห้งลงนักเลยนะครับ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เบ็ดสะแลตกน้ำนะครับ ป๋าลากเบ็ดอยู่แค่เมาไปกิ๋นน้ำอยู่รถนะครับ รถจอดปุ้น โอ้ หันมากำ สะแลเบ็ดตกน้ำแล้วครับ เอาแล้วครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ เบ็ดเกือบตกน้ำแล้วนะครับ เมื่อกี้ ดีนะครับ หันมาฮอก่อน โอ้ กันแล้วจ้า ได้งมเบ็ด ลงงมเบ็ดอันนะครับ โอ้ ไส้งามอยู่นะครับ เลาะเป็ดข่วยหมดนะครับ ป๋ากิ๋นอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ โอ้ ต้มหมูแลง ต้มส้มครับ ต้มส้ม บรรยากาศก็เหมาะครับ หมูแลงนี่ครับ มาแล้วครับ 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 ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับ น้ำหมอเอนะครับ มันกิ๋นดีนะครับ ท่านนี้นะครับ เตี้ยบอกเขา เขาบ่เจื้อ น้ำน้อยๆ ป๋ามันจะกิ๋นจะได้น่ะ ตอนนี้น้ำนักมันบ่ค่อยกิ๋น น้ำน้อยๆ เจื้อกิ๋นดีครับ นี่ขนาดหมู่วันอยู่นะครับเนี่ย ยังบ่ 5 โมงเดียวนะครับ จัดไปสองแต้มแล้วครับ มีต้มครับ มีต้มวันนี้ครับ นี่ครับ ย้อนหน้านี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ป๋ากิ๋นดีนะครับ มันจะมีน้ำออก ไอ้หูนี่มาน้อยนะครับ น้ำน้อยๆ เนี่ยนะครับ กิ๋นดีนะครับ น้ำออกมาเองนะครับ เหมาะนะครับเนี่ย เบิดเมื่อคืนเนี่ยให้จะเหมาะนะครับ ถ้าจอมนะครับ ขนาด 4 โมงปลายนะครับ ยังกินอยู่นะครับ เอาเมื่อคืนนะยังม่วนเลยนะครับ ตกทะเลบ่ต้องใจ๊ตะกั่วนักนะครับ ใจ๊ 10 กรัมนะครับ ถ้าน้ำมาเองนะครับ ถ้าตะกั่วนักมันจะจม เหยื่อมันจะอยู่ตี้เก่านะครับ เหยื่อบ่วิ่งนะครับ ต้องใจ๊ตะกั่ว 10 กรัมนะครับ 15 กรัมก็นักไปครับ นะครับ น้ำมาเองนะครับ เหมาะนะครับ ชอบนะครับ น้ำออกหูแบบนี้นะครับ ไซส์งามๆ แล้วครับ สองตัวแล้วครับ มาครับ มาติดตามรับชมต่อครับ บรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ สดชื่นเย็นสบายนะครับ อันนี้มาแล้วขยะบ่เก็บกองไว้กันนะครับ เบิดหมู่แลงถ้าได้มาเดี๋ยวจะเก็บเผานะครับ ต้องรักษาความสะอาดหน่อยนะครับ จะได้เป็นพื้นที่สวยงามนะครับ บรรยากาศเหมาะครับ แดดร่มลมตกนะครับ แดดบ่มีแล้วครับ 5 โมงนะครับ แดดหมดไปแล้วนะครับ สงสัยบึดฝนจะลงแน่นะครับ ครับ แลงๆ นะครับ บรรยากาศดีอยู่นะครับ เดี๋ยวสักกำก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปต้มปลากดนะครับ วันนี้กิ๋นแก๋งปลากดนะครับ ตั๋วงามๆ นะครับ ป๋าใหม่ๆ นะครับ พอได้กับข้าวนะครับ สองตั๋ว ครับ บรรยากาศแลงๆ นะครับ ตอนนี้ก็คนก็มาตกกั๋นนักแล้วนะครับ เริ่มทยอยกั๋นมานะครับ มาตกหน้าประตู๋น้ำนะครับ คือเตี้ยมีเวลานักนี่มาจอมนี่บ่มีใผมาอยู่เป๋นเปื้อนนะครับ วันนี้เวลาบ่ค่อยมีนะครับ เวลามีน้อยนะครับ คนมากั๋นนัก เสียดายอยู่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องเข้าบ้านกั๋นนะครับ ได้สองแต้มนะครับ แต้มใหญ่ๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวจะต้มนะครับ ต้มลำๆ นะครับ ต้มส้ม คั่วเรียบร้อยครับ แม่ไข่ตึงกู้นี่นะครับ ต้มปลากดนะครับ ต้มบ้านๆ นะครับ ต้มเมียงๆ นะครับ กิ๋นง่ายๆ นะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มปลากดนะครับ ต้มแบบบ้านๆ เมียงๆ นะครับ ใส่อย่างนักนะครับ ข่า จะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็บีบมะนาวใส่นะครับ ไข่เต็มต๊องนะครับ โอ้ย กับแกล้มหาจะลำนะครับ ไปกิ๋นข้าวนะครับ ไม่กับฝนก็ตกเสี้ยๆ แล้วนะครับ นอกบ้านนะครับ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามคนพลัดถิ่นหากิ๋นหลังคันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบคลิปนี้กั๋นเด้อครับ ได้กิ๋นข้าวกั๋นนะครับ มาครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับ กิ๋นข้าวแลงครับผม วันหยุดนะครับ วันเสาร์ มากิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับ ต้มปลากดครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ